ลงจากรถตู้มาก็หาข้าวกินก่อนเลยครับ เช้านี้ที่จังหวัดพิษณุโลกครับ มากิน ต้มเลือดหมูอะไรเนี่ยลีลี อยู่ฝั่งตรงข้ามครับไป อร่อยไม่อร่อยเดี๋ยวว่ากัน ไป ต้มเลือดหมู ออกมาจากข้างวงเวียนครับ เราก็จะเจอต้มเลือดหมูนี่เลยครับ ฉี่ซุนลี่ครับ ต้มเลือดหมู จังหวัดพิษณุโลก อ่ะเกิดอะไรขึ้น ไป แล้วเราก็มาถึงนะครับ ร้าน ฉี่ซุนลี่ครับ โอ้ ต้มเลือดหมู อุ้ย มี หมูแดงหมูกรอบด้วย โอ้โห มันไก่ มันไก่ หมูแดงหมูกรอบ ดูแม่ค้านี่ยิ้มสวยมากเลย ร้านนี้เปิดแต่กี่โมงครับ
เปิดหกโมงทานได้แล้วจ้ะ
อ๋อ โอ้ยขาหมูก็มี ไอ้ยะ หืม บุขาหมูนะครับ โอ้ร้านนั่งสบาย สบายมากเลย เราไปดูอะไรนะ เมื่อกี้ผมลืมถ่าย หมูกรอบ
ต้มเลือดนะจ๊ะ
โอ้โห นี่ฟังเสียงนี่ตอนหั่น โอ้โห ตักหมูกรอบมา ได้ได้ได้อร่อยอร่อย อันนี้มันไก่ หมูกรอบ โอ้โห เลือดหมูด้วย อันนี้ก็เป็นเลือดหมูนะครับ โอ้โห มาแล้วไม่กินนี่ถือว่ามาไม่ถึงครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
โอ้ยเขาร่วมอะไรเนี่ย คนละครึ่งด้วย โอ้โห ทันสมัย
ทำไม
โอ้โห เฮียเปิดมากี่ปีแล้วเนี่ย โอ้โห
อ่า ตึกนี่ตึกนี่หกสิบปีอ่ะ
โอ้โห
ก็แฟนเขาอยู่นี่
อืมอ่ะเดี๋ยวดูเฮียเขาทำดีกว่านี่ ใหม่ๆสดๆ ทุกอย่าง มาถือว่ามาไม่ถึงนะ
ครับผมใช่ครับมาไม่ถึงพี่โลก
ไม่ถึงพิษโลก ดูน้ำซะก่อนนะครับ โอ้ยโอ้โห ฟังเสียงผมเอาเองแล้วกันครับว่าว่าอร่อยไม่อร่อย
ครับผมครับ อันนี้รายการนะครับครัวคุณต๋อยมาแล้ว ครัวคุณต๋อยมาแล้วครับ
เที่ยวเที่ยวไปเลย เที่ยวไปเที่ยวโอ้ยนี่สดๆเลยนะครับ อันนี้ อ่ะ ไปเดินต่อ นี่เราใช้ผักจิงจูฉ่ายด้วยนะครับเนี่ย หมูแดงหมูกรอบผมมายัง นี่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 มามาหมูแดงหมูกรอบผมบอกแล้วไว้ตัวนี้ ไหนครับวันนี้คือ นี่นี่นี่คนนี้คนนี้
เกาเหลาครับเกาเหลาครับ
อ่าอ่าโทษทีโทษทีมามา เอาเอา
หมูชิ้นกินใช่ไหม
กินกินหมด
ที่พี่สั่งอ่ะอันนี้ ใครสั่งปะ
เขาฟังผิด
พี่พี่กินไหมข้าวมันไก่ไหม
ไม่ไม่ผมได้นี่แล้ว
อ๋อ
เอามันไก่เหรอขอถ่ายทีนึงไหนๆมาแล้วขอบคุณครับ ถ่ายคนกินเนี่ยเป็นไงครับร้านนี้อร่อยไหม
อุ้ยไม่มีอะไรอยู่ข้างหน้าเลยอ่ะมาเนี่ยเนี่ย
ยังไม่ได้กินเลย
ต้มเลือดหมูอร่อยมากอันดับหนึ่งเลยค่ะดูเลือดอืมน่ากินมาก
อันดับหนึ่งเลยต้องมาถึงที่นี่ใช่ไหม โอ้เป็นไงครับพี่อร่อยไหมรวมตัวมาอีกแล้ว เจอกันนะแก๊งนี้เจอกันทีไร Hi how are you?
I'm okay.
I'm okay. Is it good?
Good. ไอ้ถ่ายส่งไว้ให้คนนั้นดูด้วยนะ
คนไหนอ่ะ
I'm going to
อ่ะยิ้มหน่อย
ชื่ออะไรน้ำน้ำ
เอาเอาทั้งโต๊ะเลยเอาทั้งโต๊ะทั้งโต๊ะ
อันนี้ภาพนิ่งหรือวิดีโอคะ
ภาพนิ่งครับหนึ่งสองสามแชะโอเค ภาพเคลื่อนไหวกันนะครับโอ้ดูหน้าตานะครับ
น่ากินมาก
ยิ้มหน่อยหนึ่งสองสามนิ่งนิดนึงภาพนิ่งหนึ่งสองสามแชะโอ้โห ซูมเข้าไปครับ ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวก่อนไม่ต้องห่วง ไม่เปลี่ยนใจแล้ว
จานเอาอะไร นี่ข้าวหมูแดงเลยจ้า แวบยิ้มสิลูกยิ้มแหม ดูดูหน้าคนกินครับอร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ
แหมดูหน้า วันนี้เฮฮาครับถึง ครัวคุณต๋อยร้านชีชุนหลีโอ้โห มาค่ะ
นี่หอนาฬิกา
ไหนหอนาฬิกาอ๋อ
หอนาฬิกาใช่ไหม ร้านเลือดหมูพี่
อันนี้สวัสดีครับหอนาฬิกา
ตรงไปนะอาจารย์
ขวามือครับพี่
บนขวาใช่ไหม
บนขวาใช่ป่าวะ
อ่าแล้วครับ
อ๋อร้านร้านนายศักดิ์นายนั่นเหรอครับ
เออเออเออใช่ไหมเปิดยังอย่าบอกไม่เปิดนะ
อ่าเรา
แต่พี่เคยไปกินแน่ๆใช่ไหม
ผมมาอาทิตย์ที่แล้วอะครับแต่ผมจำไม่ได้ว่ามันอยู่ตรงไหน
เอา